เอ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางคนเนี่ย โอ้โห เขาสร้างผลงานที่แบบสุดยอดออกมาได้ตลอดเลย ในขณะที่ตัวเราเองกลับรู้สึกว่า เฮ้ย วุ่นอยู่กับเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆทั้งวันเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดจากหนังสือที่ชื่อว่า Deep Work ของ Cal Newport กันครับ รับรองเลยว่าจะเปลี่ยนมุมมองการทำงานของพวกเราไปเลย โอเค เรามาเริ่มกันที่ต้นตอของปัญหากันก่อนเลยดีกว่า คือโลกการทำงานทุกวันนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยสิ่งรบกวนไปหมดเลยใช่ไหมครับ มันเลยทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบวิ่งวุ่นอยู่ตลอดเวลาเลยนะ แต่พอหันกลับมาดูอีกที อ้าว งานชิ้นสำคัญสำคัญเนี่ย กลับแทบจะไม่ได้เดินหน้าไปไหนเลย เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ คือวันทั้งวันเนี่ยหมดไปกับการตอบอีเมล ประชุมออนไลน์ แก้ปัญหาจุกจิกอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆ แต่พอตกเย็นปุ๊บ มาดูอีกที อ้าว ไอ้โปรเจกต์ใหญ่ที่ต้องทำให้เสร็จเนี่ย ไม่คืบหน้าไปไหนเลย ความรู้สึกที่เหมือนโดนดึง โดนฉุดรั้งจากทุกทิศทางนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมดเลย ทีนี้เพื่อจะแก้ปัญหานี้นะครับ Cal Newport เขาก็เลยแบ่งการทำงานออกเป็น 2 แบบหลักๆ เลย ซึ่ง 2 อย่างนี้เนี่ยมันคอยแย่งชิงความสนใจของเราอยู่ตลอดเวลาเลยครับ นั่นก็คือ Deep Work กับ Shallow Work นั่นเอง ที่เห็นอยู่นี่คือความแตกต่างที่โอ้โหชัดเจนมากเหมือนฟ้ากับเหวเลยครับ ลองนึกภาพตามนะ ฝั่งหนึ่งคือ Deep Work หรือการทำงานในสภาวะที่แบบจดจ่อขั้นสุดยอดเลย เหมือนนักเขียนที่กำลังปั้นผลงานชิ้นเอกออกมา ส่วนอีกฝั่งเนี่ยคือ shallow work หรืองานผิวเผิน พวกงานแอดมินตอบอีเมลทั่วไปอะไรแบบนี้ ซึ่งถามว่าจำเป็นไหมก็จำเป็นแหละ แต่มันไม่ได้สร้างคุณค่าอะไรใหม่ๆ หรือว่าพัฒนาทักษะของเราในระยะยาวเลยครับ แล้วนี่ก็คือสูตรคำนวณที่สำคัญมากๆเลยครับ คือผลงานคุณภาพสูงเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่เวลาที่เราใช้ไปอย่างเดียวนะครับ แต่มันต้องคูณด้วยความเข้มข้นของสมาธิของเราด้วย นี่แหละครับ หัวใจของมันเลย พูดง่ายๆก็คือ การทำงาน 2 ชั่วโมงแบบมีสมาธิเต็มร้อยเนี่ยอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการทำงาน 8 ชั่วโมงแบบวอกแวกซะอีกนะ เอาละครับพอเราเข้าใจแนวคิดหลักๆ แล้วเนี่ย เรามาดูกฎข้อแรกในการนำไปใช้จริงกันเลยดีกว่า นั่นก็คือ เราต้องสร้างระบบที่มันเอื้อให้เราสามารถทำงานแบบ Deep Work ได้อย่างสม่ำเสมอ ในหนังสือนะครับ Newport เขาเสนอ 4 แนวทางหลักๆ เลย ซึ่งเราสามารถเลือกให้เหมาะกับสไตล์ของตัวเองได้เลยครับ แบบแรกเรียกว่า monastic อันนี้จะเหมือนนักบวชเลย คือตัดขาดจากโลกภายนอกไปเลยเพื่อจดจ่ออย่างเต็มที่ แบบที่2 bimodal อันนี้คือการแบ่งเวลาให้ชัดเจนไปเลยครับ เช่น ครึ่งวันเช้าทำ deep work ไปเลย อีกครึ่งวันบ่ายค่อยมาทำงานทั่วไป แบบที่ 3 rhythmic คือการสร้างให้มันเป็นจังหวะ เป็นนิสัยทำทุกวันในเวลาเดิมๆ เช่น 9 โมงถึง 11 โมงต้องเป็นเวลา deep work เท่านั้น และสุดท้ายครับ journalistic ซึ่งอันนี้ต้องอาศัยทักษะสูงหน่อยนะ คือสามารถสวิตช์เข้าโหมดทำงานลึกได้ทันทีเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเวลาว่าง แต่ไม่ว่าจะเลือกแนวทางไหนนะครับ หัวใจสำคัญที่สุดเลยก็คือการสร้างพิธีกรรม ก่อนที่เราจะเริ่มงานครับ ฟังดูอาจจะแปลกๆนะ แต่มันไม่ใช่เรื่องงมงายอะไรเลยนะ มันคือการสร้างเงื่อนไขให้สมองของเรานะครับ เหมือนเรากดปุ่มสวิตช์เพื่อบอกสมองว่าเอาละ ถึงเวลาต้องโฟกัสแล้วนะ อาจจะเป็นเรื่องง่ายๆก็ได้ครับ เช่น จัดโต๊ะให้เรียบร้อย ชงกาแฟแก้วโปรด หรือว่าเปิดเพลย์ลิสต์เดิมๆซ้ำๆ เพื่อให้ทั้งร่างกายและจิตใจของเราเนี่ยพร้อมที่จะเข้าสู่โหมด Deep Work ได้แบบลื่นไหล เอาล่ะ เรามาดูกฎข้อต่อๆไปกันเลยดีกว่า ซึ่งอันนี้จะเน้นไปที่การป้องกันสมาธิของเราครับ คือต้องป้องกันจากสิ่งรบกวนสารพัดอย่างในโลกยุคใหม่นี่แหละ กฎข้อที่2เนี่ยฟังดูอาจจะแปลกนิดนึงนะครับ คือจงโอบรับความเบื่อหน่าย เอ๊ะทำไมต้องเบื่อ คือแนวคิดเนี้ยเขาบอกว่าสมาธิของเราเนี่ยมันก็เหมือนกล้ามเนื้อนั่นแหละครับ มันต้องฝึกฝนให้แข็งแรง ไม่ใช่แค่ตอนทำงานนะ แต่ในชีวิตประจำวันด้วย ลองปล่อยให้ตัวเองเบื่อดูบ้างครับ แทนที่จะแบบพอว่างปุ๊บหยิบมือถือขึ้นมาไถปั๊บ การทำแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อสมาธิของเราได้ดีมากๆเลย ต่อกันที่กฎข้อที่ 3 เลยครับ ข้อนี้เนี่ยอยากให้ลองถามตัวเองดูแบบจริงจังเลยนะว่าโซเชียลมีเดียที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใกล้เป้าหมายในชีวิตจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าจริง ๆ แล้วมันคือศัตรูตัวร้ายที่คอยขโมยเวลาและความสนใจของเราไปแบบไม่รู้ตัวกันแน่ และแล้วก็มาถึงกฎข้อสุดท้ายครับ นั่นคือการระบายงานผิวเผินทิ้งไปซะ คือแน่นอนครับว่าเราคงกำจัดมันออกไปได้ทั้งหมดหรอก แต่เราควบคุมมันได้ ลองทำแบบนี้ดูครับกำหนดเวลาเช็คอีเมลให้เป็นรอบๆไปเลย แค่วันละ 2-3 ครั้งก็พอ หรือลองวางแผนตารางเวลาของวันให้มันชัดเจนไปเลย เพื่อให้แน่ใจว่าเราได้ทุ่มเทพลังงานส่วนใหญ่ไปกับงานที่เป็นเหมือนเพชรเม็ดงามจริงๆ ไม่ใช่เสียเวลาไปกับก้อนกรวดที่มันไม่ได้มีค่าอะไรเลย แล้วทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันสำคัญยังไง คือต้องบอกว่าการฝึกฝน Deep Work เนี่ยมันไม่ใช่แค่เทคนิคการทำงานธรรมดานะครับ แต่มันคือการสร้างทักษะที่จำเป็นแบบสุดๆ เลยสำหรับการประสบความสำเร็จในโลกอนาคต ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะครับเขาบอกไว้ชัดเจนเลยว่าการที่จะโดดเด่นในสายอาชีพยุคนี้ได้เนี่ยมันต้องมีทักษะความสามารถหลักๆ อยู่แค่ 2 อย่างเท่านั้นแหละ และนี่แหละครับคือผลลัพธ์โดยตรงของการฝึก Deep Work เลย 1 คือความสามารถในการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ ที่มันยากๆ ซับซ้อนได้อย่างรวดเร็ว และ 2 คือความสามารถในการผลิตผลงานคุณภาพระดับท็อปออกมาได้ ทั้งในแง่คุณภาพและก็ความเร็วด้วย ซึ่งขอย้ำเลยนะครับว่าทั้งสองอย่างนี้ไม่ใช่พรสวรรค์นะ แต่เป็นทักษะที่ใครๆก็สร้างขึ้นมาได้จากการฝึกฝนครับ เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญที่สุดของเรื่องนี้ก็คือ Deep Work เนี่ยมันไม่ได้บอกให้เราทำงานหนักขึ้นนะครับ แต่มันสอนให้เราทำงานอย่างฉลาดขึ้นต่างหาก โดยการควบคุมและใช้พลังแห่งการจดจ่อของเราให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเอง และสุดท้ายนี้อยากจะชวนให้ลองคิดตามกันดูครับว่า เอ๊ะมีอะไรสักอย่างไหมจากเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ ที่เราจะลองหยิบไปปรับใช้กับตัวเองได้ทันทีเลยในสัปดาห์หน้า ไม่ต้องทำทั้งหมดก็ได้ครับ แค่เริ่มต้นจากจุดเล็ก ๆ ก่อน เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับการทำงานของเราในอนาคตครับ